แต่งตัวมาดแมนหุ่นปันดาราโก แต่งตัวมาดแมนหุ่นปันดาราโกสิบบ่หวดมาจอคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ โอ้ละนา
อ่ะเพลงเป็นไงบ้างลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะปล่อยเพลงแล้วตื่นเต้นไหม
พรุ่งนี้จะปล่อยเพลงแล้วตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเป็นซิงเกิลที่สองของน้องเพลงค่ะ
อ๋อพูดถึงซิงเกิลหน่อยซิงเกิลนี้เป็นเพลงแนวไหนอะไรยังไงลูก
ความจริงเพลงมันคือเพลงว่าฮักแน่เด้อจ้าเป็นเพลงแบบหมอลำซิ่งธรรมดานี่แหละค่ะแต่ว่า
เออ
เอ็ม วี อยากเปลี่ยนสไตล์ให้มันเป็นแบบเกาหลีนิดนึงแต่ว่า
อ่า
ไม่รู้ว่าน่าจะเกาหลีไหม
เออเมื่อกี้แอบเห็นอยู่ว่ามีหลายชุดมาก
อ่าชุดมากต้องรอลุ้นค่ะ
เออแล้วยังไงเรื่องการเต้นเห็นเห็นแอบมีเหมือนเต้นเบาๆด้วย
พี่อันนั้นคือการเต้นแบบไม่ได้ซ้อมเลยค่ะก็เอาหน้าเอาหน้างานไปเลย
เออแล้วเป็นไงกับการเปลี่ยนลุคแบบว่าหลากหลายสไตล์เลยของเรา ถูกใจไหม
ถูกใจแต่ว่าเขินนิดนึงเพราะว่าหนูไม่เคยใส่แบบนั้นแล้วก็ปกติใส่แค่ซิ่นธรรมดานุ่งซิ่นธรรมดาค่ะใส่แบบสาวบ้านๆแต่ว่าพอได้เปลี่ยนลุคแบบเป็นอีกคนนึงเลย
เออ
สาวเกาหลีเนาะ
เออ
ค่ะเป็นอีกคนนึงเลย
เออ
ใจ
พอได้เห็นตัวเองแล้วเป็นไงบ้างรูปที่ถ่ายออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่ารัก
เออเราก็สวยเหมือนกันเออ
ค่ะ
แล้วยังไงเราคาดหวังกับ เอ็ม วี เพลงนี้มากน้อยแค่ไหนลูก
ก็เหมือนฮอยใจบั้งไฟแสนนะคะไม่ได้คาดหวังอะไรมาก
เออ
เพราะว่ามันก็แล้วแต่แบบว่า เอฟ ซี จะจะมองยังไงจะดูยังไงหรือเปล่า
มันจะกลายเป็นเหมือนเราแอบกดดันไหมอะลูกเพราะว่าเพลงเก่ามันทำไว้ดีมากอะไรเงี้ยเออ
แรกมันจะ ตอนนี้มันทะยานแล้วนะลูก
ใช่ เอ็ม วี ก่อนทำไว้ดีมากๆฮอยใจบั้งไฟแสนยี่สิบแปดล้านวิว เอ็ม วี ต่อไปก็ ให้มันเป็นไปตามนั่นแหละเราก็ไม่รู้ว่าเอออนาคตจะเป็นยังไงหรือว่าพรุ่งนี้ถ้าปล่อย เอ็ม วี แล้วมันจะเป็นยังไง
เออและ
ต้องดู
และตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างกับการที่ออกงานเดี่ยวที่แบบว่าไปโชว์ตามร้านอาหารอะไรเงี้ยลูก
ค่ะ ก็ดีใจค่ะที่แบบว่าเออได้ได้ออกงานเดี่ยวแล้วก็ได้มีแบบไปงานเดี่ยว
อา
สามสี่ งานแล้วค่ะแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้านี้ก็มี
อาเริ่มชินเริ่มชินหรือยัง
เริ่มชินแล้วแล้วก็ไปดู
<chuckles>
ไปดูเทคนิคหลายๆคนมาค่ะแต่ว่าคนที่หนูชอบที่สุดก็คือแม่แพรวแล้วก็พี่ลำไย
เออ
ชอบมากค่ะ
เออ เหมือนเราก็เรียนอ่าศึกษาวิธี entertain ของเขามาใช่ไหม
ใช่ค่ะชอบมาก
เออแล้วเป็นยังไงมั่งกับ feedback ที่เราไปออกมาคนเดียวอย่างเงี้ย feedback จากแฟนๆเป็นไงบ้าง
อ๋อก็แฟนๆก็ตอบรับดีค่ะ เอฟ ซี ตอบรับดี
อืม
ทุกทุกงานหนูถามเลยพี่ มวนบอ
เออ
พี่พี่เขาก็เพราะ มวนพี่พี่เขาตอบดีค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าพวกพี่แกเมาหรือเปล่าก็เลย <laughs> ก็เลยมวนนะค่ะ
<laughs> เอออ่ะทีนี้มาอัปเดตเรื่องบ้านนิดนึงเห็นล่าสุดอ่ะมีไปซื้อทีวีกับบ้าน
ใช่ค่ะวันล่าสุดสองสามวันที่แล้วไปซื้อทีวีให้ปู่กับย่านะคะแล้วก็
ยังไงลูก อ่า
ตู้เย็น
เออ
ตอนนี้ก็ได้ประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละพี่
อ่า
ก็เหลือแค่ทาสีค่ะ ก็จะน่าจะเสร็จ แล้วก็ซื้อพวกของเข้าบ้านก็น่าจะเสร็จ
เออแล้วตอนที่เราซื้อไปให้เนี่ย ที่บ้านเป็นยังไงบ้างตกใจยังไงไหม
ดีใจค่ะดีใจมาก แต่ว่าวันนั้นอ่ะปู่หนูเข้าโรงพยาบาลก็เลยไม่ได้
เออกำลังจะถามเลยแล้ววันนั้นน่ะที่เป็นว่าคุณปู่เข้าโรงพยาบาลคุณปู่เป็นอะไรยังไงอะลูก
คือแกเป็นเหมือนเกี่ยวกับเกี่ยวเกี่ยวกับตับอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรต้องให้หมอใหญ่ตรวจก่อน
อ๋อ แล้วตอนนี้คุณปู่ยังอยู่โรงพยาบาลหรือยังไงเหรอ
อยู่ค่ะ อยู่โรงพยาบาลค่ะ
อ๋อแล้วเราได้มีการเช็คคอยโทรถามกับแม่ไหมหรือยังไง
โทรถามตลอดค่ะ เป็นห่วงมากหนูว่านี่หนูหายเบิดมือหนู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 นี่ตนปูค่ะละกะนี่ตนละกะแบบเป็นห่วง เพราะว่าปูเป็นคนที่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่น้อยเลยเอาจริงๆคือปูกับยาหนูเลี้ยงหนูมาตั้งแต่น้อย
แล้วไงพอได้กลับบ้านไปมันเหมือนเราได้เราไปชาร์จแบตไปเติมพลังไหมลูก
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูน่ะอยากกลับบ้านแห้งค่ะอยากกลับบ้านมากๆ
<laughs>
แล้ววันหนึ่งได้กลับได้กลับประมาณสามชั่วโมงนี่แหละค่ะสามชั่วโมง
เออ สามชั่วโมงเอง
ใช่ แล้วก็กลับมาบ้านพักขอนแก่นเอ้ยกลับมาบ้านพักเริงนกทาแล้วก็
อ๋อ
มางานต่อ
ก็คือสามชั่วโมงที่หนูกลับไปหนูก็คือแบบไปเยี่ยมคุณปู่ซื้อทีวีซื้อตู้เย็นอะไรก็คือแล้วก็มาทำงานต่อเลย
แมนค่ะ เอาเออเอาพวกโทรทัศน์แล้วก็ตู้เย็นไปไว้เฮียนแล้วก็ไปหาปู่อยู่โรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ไปดูบ้าน
คนให้กำลังใจเจ้าของจังไหนแน่
เออ
คนให้
ปู่ก็บอกว่าบ่ต้องเป็นห่วงปู่บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าแกก็พูดพูดอย่างนี้แหละแต่ความจริงแกก็เป็นอยู่ข้างใน
อ่าอ่า
เพราะว่าแกอยากให้กำลังใจหลานก็เลยพูด
แล้วเราได้มีแผนยังว่าแบบว่าเดี๋ยวจะกลับไปดูคุณปู่อีกทีเมื่อไหร่ยังไงลูกคิวได้ได้ดูคิวตัวเองบ้างยัง
ตอนนี้มันยังไม่มี
<laughs>
เพราะว่ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่ก็ว่ามีหนูมีงานเดี่ยวใช่ไหม
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าจะถ่าย เอ็ม วี ด้วยหรือเปล่า
อ่ะสุดท้ายให้ฝากเพลงใหม่ในลูกอีกรอบ
อ่ะ เพลงใหม่หน่อย
ค่ะก็ขอฝากผลงานเพลงนะคะฮักแหน่เด้อจ้าค่ะ มื้ออื่นพรุ่งนี้เก้าโมงตรงค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ขอขอสักท่อนของเพลงนี้ได้ไหมสักท่อนหนึ่งท่อนเดียวท่อนเดียว
สาวยโสธรที่ชื่อเพลงพิมพ์ลดา จะขออาสากล่อมใจแฟนบ่มีวันท้อฮักอีลาดนดน
อ่า
ฝากอีกคนน้ำแน่ได้บ่ถ้าหากยังฮักยังรอ หนูจะขอสู้ทนเรื่อยไป ฝากด้วยนะคะ พรุ่งนี้เก้าโมงตรงค่ะ
โอเค อ่ะ
ล้านวิวไหม
ล้านวิวไหมรอลุ้น
อ่ะอันนี้คิดว่านะพี่อยากให้ร้องเพลงลืมลืมพูดซิปให้พี่หน่อยลืมพูดซิป
ลูกซิปเหรอ
มันเป็นกระแสอยู่ตอนเนี้ย
เออมันเป็นกระแสอยู่ร้อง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 ให้หน่อย
อยากให้แบบน้องเพลงเขาอยากฟัง